สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ HealthDeeStory ช่องที่จะหาเรื่องสุขภาพมาเม้าท์มอยสู่กันฟังนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่เชื่อว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ฟังอยู่ ต้องทำเป็นประจำมาเล่าให้ฟังครับ ไหนใครเป็นบ้างครับ อาบน้ำสระผมเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ต้องทำต่อทันทีคือคว้าคอตตอนบัดหรือไม้ปั่นหู มาปั่นปั่นแยงแยงเข้าไปในรูหู อือหือ มันฟินมากใช่ไหมครับ รู้สึกสะอาด รู้สึกโล่ง แต่ผมไปหาข้อมูลมาครับเพื่อนๆ ว่ารู้ไหม พฤติกรรมสุดฟินที่เราคิดว่าสะอาดเนี่ยแหละ คือการทำร้ายหูของเราอย่างรุนแรงเลยครับ ใช่แล้วครับ เรื่องแรกที่ผมไปเจอมา แล้วถึงกับอึ้งเลยก็คือ ขี้หูมันไม่ใช่สิ่งสกปรกครับเพื่อนๆ แต่มันคือเกราะป้องกันชั้นดีที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาครับ มันมีหน้าที่เคลือบผิวหนังในรูหูไม่ให้แห้ง ช่วยดักจับฝุ่นละออง แมลง และที่สำคัญคือ มันมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อราไม่ให้บุกรุกเข้าไปในหูชั้นในของเราครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่คอตตอนบัดครับ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะ รูหูของเรามันเป็นท่อปลายตัน การที่เราเอาไม้พันสำลีแยงเข้าไป มันไม่ได้ไปตักหรือไปแคะขี้หูออกมาอย่างที่เราคิดนะครับ แต่มันกำลังทำหน้าที่เหมือนท่อนไม้กระทุ้งดินเลยครับ มันกำลังดันขี้หูดีๆ ที่อยู่ปากทาง ให้เข้าไปอัดแน่นกันอยู่ที่ก้นบึงของรูหู ใกล้ๆกับแก้วหูของเรานั่นเองครับ นี่แหละครับที่ HealthDeeStory อยากเอามาเล่าสู่กันฟัง พอเราทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน ขี้หูมันก็ถูกอัดเป็นก้อนแข็ง จนเกิดภาวะ ขี้หูอุดตันครับ นี่คือสาเหตุอันดับหนึ่งเลย ที่ทำให้คนอยู่ดีๆ ก็หูอื้อ หรือการได้ยินลดลงแบบกระทันหัน แถมการที่เราไปปั่นเอาเกราะป้องกันออกจนหมด ยังทำให้หูแห้ง และคันได้ง่ายกว่าเดิมอีกด้วย พอคันเราก็ยิ่งปั่น วนลูปนรกไปอีก แล้วจะทำความสะอาดหูยังไงดีล่ะคำตอบที่ผมเจอมาคือ แทบไม่ต้องทำอะไรกับรูหูเลยครับ ร่างกายเราฉลาดมาก หูของเรามีกลไกทำความสะอาดตัวเองครับเพื่อนๆ แค่เราขยับกราม พูดคุยหรือเคี้ยวข้าว ผิวหนังในรูหูก็จะค่อยๆ ดันขี้หูเก่าๆที่หมดอายุแล้ว ให้เลื่อนออกมาที่ปากรูหูเองครับ สิ่งที่เราต้องทำมีแค่ใช้ผ้าสะอาดหรือทิชชู่ เช็ดทำความสะอาดแค่บริเวณใบหู และรูหูส่วนนอกก็เพียงพอแล้วครับ เลิกทำร้ายหูของเราด้วยความเข้าใจผิดๆกันเถอะครับ ถ้าชอบเรื่องราวสุขภาพแบบนี้ ฝากกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เป็นสายปั่นหูเหมือนกันหรือเปล่า หรืออยากให้ HealthDeeStory ไปหาข้อมูลเรื่องสุขภาพอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีก คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ